หมุนอีก หมุนอีก ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้บุญบุญอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเขาภาษาบ้านเบลเขาเรียกว่าบุญเดือนสี่เนาะเป็นภาษาอีสานจะเรียกว่าบุญผะเหวดนะคะ ทุกคนค่ะแต่ไม่รู้ภาษากลางเขาพูดยังไงเบลก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ามันมีเครื่องเสียงเพราะว่าบ้านเบลอยู่ใกล้วัดใช่ไหมแล้วเครื่องเสียงมันดังเข้ามาถึงในห้องเลย แล้วทีนี้เบลก็ทำคลิปไม่ได้ทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ขายของขายอะไรเนาะก็ตั้งลงตั้งร้านตอนประมาณเที่ยง วันที่เบลทำงานหรือว่าวันที่เบลขายของอะทุกคนโอ้ยมืดอึมครึมแล้วฝนตกดีดีบรรยากาศน่านอนน่านอนทุกคนค่ะ วันไหนที่เบลออกแดดหรือว่าทำสวนเนี่ยโอ้ยแดดดีขนาด <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เบลถ่ายไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ทุกคนค่ะ ยามเช้าเนาะเบลก็จะมาปลูกแตงกวาตอนแรกอะเบลว่าจะปลูกตั้งแต่ตอนมืดแล้วแหละทุกคนตอนประมาณสี่ห้าโมงแต่วันพฤหัสใช่ไหมทีเนี้ยป้าเบลก็เลยเบรกไว้ว่า ถ้าเราปลูกพวกอ่าพวกแตงพวกถั่วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ปลูกตอนเช้าจะดีกว่า มันจะได้ดกอะไรอย่างงี้แกบอกเราเนาะเบลก็เลยอ่ะเปลี่ยนใหม่มาปลูกวันศุกร์วันตอนเช้าแล้วกันพอตอนเช้าเนี่ยเบลก็เลยมารีบมาปลูกเลยนะคะ แต่ว่าดินเบลตากไว้นานเรียบร้อยแล้วแหละทุกคนเราก็จะเกลี่ยดินให้เขาเท่าๆกันสักนิดนึงเนาะปลูกแตงไม่ต้องแบบว่าให้ดินมันแบบว่าร่วนซุยเท่ากันมากเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าเราก็จะขุดเป็นคลองนะเบลจะขุดให้มันเป็นคลองยาวๆเลย ยาวๆแล้วเวลาที่เราเอาไม้มาเสียบเบลจะเสียบแค่ตรงกลางแล้วก็ให้แตงกวานะเขาเลื้อยขึ้นไปหาตะข่ายนะอันเดียวแล้วมันจะดูแลง่ายมากแล้วก็จะเก็บง่ายมากเพราะว่าอันอันแรกที่เราทำให้มันแบบไขว้กันมันสวยก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันเก็บยากถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยมุดเข้าไปไม่ได้ <laughs> แล้วว่าพอเรามุดเข้าไปอ่ะใบมันก็มีขนขนเล็กๆแล้วมันก็คันด้วยนะมันเพราะมันคันแบบที่นี่เบลก็เป็นคนแพ้อะไรแบบนี้นะทุกคนเบลก็จะเป็นตุ่มที่มือพอเป็นตุ่มที่มือมันก็จะไม่สวยเพราะว่าเราก็จะไปขายของใช่ไหมมันกับบ่ได้อีกนะคะถึงจะใส่เสื้อแขนยาวมันก็เถอะเบลก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะทำให้มันแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นเส้นตรงกลางเลยแล้วก็ให้เขาเถาวัลย์เขาเนี่ยเลื้อยขึ้นมาอันเดียวเลยก็พอเนาะทุกคนจะปลูกทั้งสองแปลงเลยเพราะว่าเราขายลูกชิ้นเราก็จะปลูกแตงกวาเยอะหน่อยรอบที่แล้วนะปลูกแตงกวาเป็นเป็นแตงกวา อ่าพันธุ์เล็กๆนะทุกคนแล้วหวานด้วยไส้ข้างในมันหวานมากแล้วเนี่ยแตงกวาเขาจะอยู่ได้ไม่นานนะทุกคนกว่าเราจะดูแลให้เขาโตขึ้นมาก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานแต่ว่าพอเขาได้เก็บเกี่ยวสักรอบสองรอบแล้วเนี่ยมันก็จะใบเหลืองแล้วมันก็จะตุยในที่สุดค่ะเราก็ต้องเริ่มลงมือปลูกใหม่เบลได้พันธุ์แตงกวามาเป็นพันธุ์ใหญ่แล้วก็พันธุ์หอมใบเตยนะทุกคนอันเล็กนั่นแหละแต่ว่ากลิ่นเขาจะเป็นเหมือนใบเตยอันนี้หน้าซองเขาบอกไว้นะคะเบลก็เลยซื้อมาสองอันนะทุกคนว่าจะปลูกและทีนี้เราก็จะปลูกทั้งสองแปลงไปเลยมีพันธุ์ใหญ่กับพันธุ์น้อยนะพอได้อยู่บ้านเนาะทุกคนบ้านช่องก็เริ่มสะอาดสะอ้านเนาะเบลก็ไม่ได้ไปขายของที่ตลาดใช่ไหมเพราะว่าค่าที่มันแพงเบลก็จัดการพวกหญ้าพวกอะไรด้านลงด้านหลังด้านข้างเหลือแค่มุมด้านข้างอ่ะข้างบ้านเพื่อนบ้านตรงที่ว่ามีต้นกระเจี๊ยบเขียวตรงนั้นน่ะอยู่เบลยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเพราะว่าหญ้าก็ขึ้นเยอะมากๆตรงนู้นก็จะไม่ปลูกอะไรแล้วแหละทุกคนนอกจากพริกเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาพริกขี้หนูสวนไปไปโรยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วก็ไม่ปลูกพวกที่แบบมันชอบแดดจัดแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเลยกระเจี๊ยบเขียวเบลก็จะย้ายมาปลูกตรงแปลงข้างหน้านี่แหละเพราะแดดมันส่องถึงเนาะมันจะเหลืออีกแปลงหนึ่งที่ว่าเบลปลูกกวางตุ้งนั่นแหละทุกคนเบลก็จะตากดินไว้แล้วก็เอาปลูกกระเจี๊ยบเขียวแล้วกันเนาะมันค่อนข้างที่จะอร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยนะคะก็จะปลูกทั้งปลูกกินปลูกขายด้วยแบ่งๆ พี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะผู้ใดซื้อก็แถมว่ามันเรียนแจกพุ่นละค่ะ <laughs> ซื้อกับเบลแต่ว่าราคาถูกนะทุกคนแต่ค่าส่งนี่โอ้ยเบลแถมหลายค่ะส่งกับแพงเนาะทุกคนค่ะกะลงกะหล่ำก็เริ่มหมดหน้าแล้วนะคะทุกคนของเบลก็ไม่มีแล้วเหลืออันนี้เดียวเบลก็เหลือไว้เฉพาะเอาไว้ขายนะคะก็ปล่อยให้เขาโตไปแล้วพอถึงเวลาเราก็ขายไปเรื่อยๆเอามาใส่ลูกชิ้นด้วยอะไรด้วยนะทุกคนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงของกวางตุ้งที่เบลบอกไว้นะทุกคนหญ้าก็จะขึ้นเยอะมากๆเบลเอาพวกกระลงกระหล่ำออกหมดแล้วแล้วก็เอากวางตุ้งนะออกอันที่เหลืออยู่นิดนึงเนาะเบลก็จะแบ่งไปให้พี่เตยเอาไปทำกับข้าวนะคะไปพัดน้ำมันหอยนี่แซ่บๆเลยค่ะทุกคนแต่เบลอ่ะกินบ่อยแล้วมันก็เลยเป็นรู้สึกแบบว่า <laughs> โอ้ยกินหลายโพดนะมันมันมันเขียวเต็มคอไปหมดเลยอ่ะทุกคนอันนี้ก็จะตากดินไว้ก่อนนะทุกคนเขาเรียกว่าการพักดินแล้วก็ฆ่าเชื้อในดินให้แสงแดดช่วยอ่าฆ่าเชื้อในดินเนาะเวลาที่เราตากไว้นานๆนี่ดินของเราก็จะดีขึ้นนะทุกคนแล้วเวลาที่เราขึ้นแปลงใหม่เราต้องพาผสมดินก่อนนะใครมีมูลไส้เดือนหรือว่าอ่าพวกขี้วัวเนี่ยเราก็ต้องผสมก่อนแกบดิบแกบหมักอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่กันมันสิดีมากๆเลยเด้ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็อ่าพรวนดินก่อนแล้วก็หมักพวกใส่วิตามินให้ดินก่อนแล้วค่อยเอาลงมือเอาผักมาปลูกมันก็สิงามนะคะสำหรับใครที่แบบว่า อ่าปลูกผักแล้วไม่งามใส่ขี้วัวแล้วไม่งามพี่รดน้ำเช้าเย็นแล้วก็ไม่งามแต่บางทีอ่ะพื้นที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะเบลก็อยากให้เข้าใจรดน้ำเช้าเย็นเนี่ยบางทีได้น้ำมากเกินไปใบมันก็เหลืองเด้เหมือนต้นกล้วยอย่างเงี้ยถ้าแบบมันน้ำเยอะเกินอ่ะเออมันก็สิใบเหลืองมันก็สิบ่ค่อยงามยิ่งผักคะน้าเหมือนกันนะถ้าเรารดน้ำเช้าเย็นน่ะมันจะไม่โตทุกคนจะต้องเข้าใจในบริบทว่าน้ำเนี่ยมันเยอะเกินมันก็สิบ่โตแล้วก็อีกหนึ่งฤดูกาลของพืชผักกินใบผักกินผลเขาสิเกิดในยามใดอะไรแบบเนี้ยเนี่ยฤดูนี้หน้าแล้งมีฝนนิดหน่อยผักที่กินผลน่ะจะได้ดีกว่าแตงกวาถั่วฝักยาวฟักแฟงอะไรอย่างเงี้ยบวบงูมันพริกอย่างเงี้ยมะเขือมันจะออกเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็จะพวกผักกินใบแต่ผักกินผลจะไม่ค่อยออกมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อบัดที่นี้หน้าฝนก็จะเป็นพวกฟักทองอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะทุกคนค่ะมันก็สิมีแล้วแต่ว่าฤดูมันจะไม่เหมือนกันเนาะของเบลเนี่ยเบลก็ดูแลแล้วก็สภาพอากาศแถวบ้านเบลมันก็จะประมาณนี้ทุกคนเบลเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากก็เรียนรู้กันไปนะคะ ก่อนที่ว่าเราจะปลูกนะยิ่งยิ่งถ้าปลูกใส่พวกกระถางหรืออะไรเงี้ย พวกเชื้อรามันจะขึ้นง่ายกว่าที่เป็นดินพื้นดินที่มันเยอะๆนะทุกคนแล้วดินด้านล่างมันก็จะมีพวกแร่ธาตุอะไรของเขาเองแต่ในกระถางอ่ะมันจะต่างกันเด้ทุกคนเราต้องดูแลให้มันดีกว่านี้นะของเบลเนี่ยเบลรดน้ำแค่วันละรอบเท่านั้นนะทุกคนแต่ถ้าเป็นแล้งๆมากๆหรือว่าแดดเยอะๆมากๆเบลก็จะยืนรดอยู่อย่างนั้นอ่ะนานๆหน่อยให้น้ำมันไหลลงไปเยอะๆหน่อยคือเรามองอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะดูเหมือนว่ามันเปียกแต่ด้านล่างมันไม่ซึมเข้าไปนะเราก็ต้องแบบว่านั่งรถอยู่อย่างนั้นแหละทุกคนเบลอยู่ข้างหน้าน่ะเป็นชั่วโมงแล้วก็ไปข้างหลังอีกชั่วโมงหนึ่งนะด้านข้างก็ประมาณสามสิบนาทีเพราะว่ามันไม่เยอะเนาะทุกคนแต่ข้างหน้าก็คือมันก็จะมีต้นพริกต้นอะไรอย่างเงี้ยมะเขือเทศยิ่งมะเขือเทศนะทุกคนค่ะต้องนั่งเบลก็นั่งอยู่เอาน้ำฉีดไปจนมันเปียกจนมันแฉะนู่นแหละทุกคนเอาแบบฉ่ำๆไปเลยมันจะได้อยู่ถึงเย็นบ่ซั้นมันก็สิมันก็บ่ชุ่มฉ่ำมันก็สิเหี่ยวมะเขือเทศของเราก็จะตุยในที่สุดเพราะว่ามันทนแรงแดดไม่ไหวแดดบัดนี้แดดแห้งเด้บัดที่นี้ทุกคนค่ะจริงๆนะยิ่งแต่ว่าถ้าเรารดเช้าเย็นเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ได้นะมันหลายเรื่องคือยังเอาแต่ใจคือหยังเด้การปลูกผักนี่ <laughs> เป็นคนเอาแต่ใจท่านหนึ่งผู้ได้ผักนะบ่ธรรมดาเด้อ <laughs> บางทีนะเอาแต่ใจมากแดดส่องไม่ถึงก็ไม่ได้แดดส่องเยอะเกินไปก็ตุยอ่ามันหลายเรียงเด้กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเห็นไหมเบลเอาไปปลูกไว้ข้างบ้านแดดมันก็จะมีเฉพาะตอนบ่ายๆใช่ไหมทุกคนพออ่าตะวันมันไปทางอื่น หลังคามันก็บังร่มมาใช่ไหม มันก็ไม่โดนแดดเยอะอ่ะ มันก็ไม่โต แต่ว่ามันก็เตี้ย แล้วมันก็ขึ้นให้เราอยู่ แต่มันก็เตี้ย มันก็ไม่โตอ่ะ มันก็ออกฝักออกลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่เยอะสักเท่าไหร่ เท่ากับว่าเรามาอยู่กลางแจ้งเนาะ แต่ถ้ามันแบบแดดมากเกินไป ไม่มีอะไรมาบังแดดให้เลยอย่างเงี้ย มันก็เอาแต่ใจ มันก็ร้อน มันก็เออตายในที่สุดประมาณนั้นเลยทุกคน เอาใจยากคืออย่างนี้เวลาปลูกผักมันไม่ธรรมดานะทุกคน เบลก็เอาแต่เอาแต่ใจคือกัน ยิ่งมาเจอผักนี่โอ้ยคักกว่าเฮาอีกค่ะ ถ้าดูแลเขาไม่ดี ยิ่งเขาพูดไม่ได้เนาะ ผักบอกบ่ได้เด้ บัดจะตุยก็คือเฉาไปเลยอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาถามเขาก่อนว่าต้องการอะไร อยากกินอะไร อยากกินน้ำไหม อยากกินวิตามินวิตามินซีอีหยังบ่ ต้องมาถามผักอีกเด้บัดทีนี้ <laughs> ต้องมาหาความรู้ใน Google อีกนะว่า เออ เขาเป็นอย่างเงี้ย สภาพอย่างเงี้ย เป็นยังไง เขาต้องการอีหยัง มันจังสิกลับคืนฟื้นคืนชีพมาได้บ่ อ่ะ มันก็ต้องมาถามผักอีกเทียหนึ่งนะคะ ทุกคน ต้องไปปรึกษาหมอซะก่อน <laughs> เริ่มคุยกับพงกับผักไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ผู้เดียวก็เริ่มเป็นจั่งซี้แล้วล่ะ เริ่มคล้ายๆ เริ่มจะไปได้ไปศรีธัญญาแล้วล่ะค่ะ แตงกวาพันธุ์นี้เบลได้แตงกวาพันธุ์ใหญ่นะทุกคน เบลซื้อมาคิดว่ามันจะมีเยอะนะ แต่ว่าซองหนึ่งอะมีนิดเดียวเอง แต่ว่าอีกห่อหนึ่งที่มันเป็นคนละยี่ห้อนะทุกคน จะอันนั้นอ่ะจะได้เยอะมากๆเลย แต่อันนี้ได้นิดเดียวเอง ปลูกได้อย่างละครึ่งเท่านั้น เดี๋ยวเบลว่าจะไปซื้อมาอีกอยู่ทุกคน ไปซื้ออ่าไอ้ที่มันเป็นแตงกวาพันธุ์เล็กที่เบลปลูกรอบแรกนั่นแหละ อันนั้นมันค่อยได้เยอะนะคะ ซื้อมาจากสองห่อไปเลยค่ะ ปลูกหลายๆไปเลยบักแตงนี่แซ่บคักเด้อค่ะ กินลดน้ำหนักก็ดี เอาไว้ขายก็ดีนะคะ เอาไปใส่กินกับลูกชิ้นก็โอ้ยสุดยอดเลยเด้ทุกคนค่ะ พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะ พันธุ์ใหญ่ๆเขียวๆลำยาวๆเบ้ยมันก็ที่สุดแล้วเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งเขียวทั้งอื้อลือนะคะ <laughs> เบลวาร์ปไปที่ร้านค้ามาแล้วนะทุกคนก็ได้มาสองห่อ แต่ว่าห่อหนึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เบลก็จะโรยแบบเนี้ยห่างๆเอาแล้วกันนะทุกคนอยากให้เขาขึ้นมาสูงๆเลย เบลจะไม่เพาะพันธุ์แล้วก็เอามาปลูกหรอก มันหลายเรียงทุกคนขาปลูกจังซี่ล่ะ เออสำหรับเบลนะแบบนี้ก็คือเลิศที่สุดแล้ว เอาไปใส่เพาะถุงใส่ถุงชำแล้วก็แยกออกมาปลูก อุ้ยมันหลายเรียง อันนี้แหละว่านเที่ยเดียวพึบเลย ให้เขาขึ้นมาเอง มันก็ได้กินลูกอยู่นะ พูดถึงว่าก็เลยเถอะ ทุกคนมันก็ได้กินลูกจริงๆนะ แต่ถ้าเราเอาไปเพาะชำแยกต่างหากมันอาจจะลูกสวย หรือว่ามันจะได้ผลผลิตหลายกว่ากัน แต่สำหรับเบลเบลว่าแบบนี้แหละรวดเร็วทันใจดีแล้วก็ง่ายๆสบายสำหรับเราเนาะทุกคน เราทำเสร็จแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลบดินให้เรียบร้อยใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งที่เบลจะชอบใส่ก็คือฟางข้าวทุกคนค่ะ ฟางข้าวเนี่ยเอาบังแดดให้ต้นอ่อนเขาแล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยเราก็เอามา ถ้าใครไม่มีฟางก็เอาแกลบก็ได้เด้อ เอาแกลบเงี้ยเอามาโรยอย่างงี้ก็ได้ แต่แกลบมันค่อนข้างที่จะแห้งเร็วมันไม่เหมือนฟาง ฟางมันจะอุ้มน้ำอุ้มความชื้นไว้ได้ดีเนาะทุกคนมันก็สิ บังแดดพร้อมเพิ่มความชื้นให้ต้นอ่อนนำมันก็จะเลิศกว่ากว่าแกลบนะจากที่เบลสังเกตนะทุกคนค่ะเบลก็จะใส่ฟางเข้าไปแบบนี้แล้วก็จะรดน้ำให้เขาแบบชุ่มๆช่ำๆไปเลยนะบรรยากาศบ้านเบลตอนนี้โอ้โหบรรยากาศดีดีค่ะไปแต่นั่งกับเพื่อนเมามอยนะเวลาเพื่อนเบลมาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละข้างๆศาลาทุกคนบรรยากาศดีแห้งเพื่อนบอกว่าไม่อยากกลับกรุงเทพเลยไม่อยากกลับกรุงเทพอยากกลับมาอยู่บ้านเบลก็เลยพูดกับเพื่อนว่าถ้าอยากกลับมาอยู่บ้านพร้อมที่จะตีนแตกหรือยังจ๊ะ <laughs> ถ้ากลับมาอยู่บ้านทีไรเท้าแตกทุกทีเลยนะทุกคนมือกระด้านเท้ากระแตกมันบ่คือคนในเมียงใด เพื่อนบอกว่าฉันทนได้แน่ใจหรือ <laughs> เบลก็บอกเพื่อนอย่างนี้รดน้ำก็รดให้เขาชุ่มๆไปเลยนะคะรดให้เขาละลายไปเลยเบลก็จะรดแค่วันละรอบเท่านั้นนะคะทุกคนคะรดสองรอบบ่ไหวเพราะว่าเมียพร้อม <laughs> แล้วก็มันก็บ่มีได้มีเวลาว่างพร้อมนะคะเพราะว่าเบลก็จะไปขายของกว่าจะได้เก็บร้านก็มืดกับค่ำพอดีนะคะถ้าฝนไม่ตกนะทุกคนยิ่งถ้าฝนตกไม่ต้องมาแตะเลยก็คือฝนรดน้ำผักให้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าวันไหนฝนตกนิดเดียวนะก็จะช่วยเขาสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันน้ำมันน้อยเกินไปผักเราก็จะไม่ชุ่มไม่ฉ่ำเนาะด้านหลังที่สวนเบลก็คือเขียวขจีเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเบลก็ให้น้ำต้นกล้วยอยู่ตลอดคลองไส้ไก่เล็กๆที่เบลขุดไว้เนาะทุกคนมันกับน้ำเวลาที่เราล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไหลลงมาอยู่แล้วแล้วฝั่งข้างบ้านตรงนั้นน่ะอ่าที่มีต้นกล้วยกับต้นมะนาวก็จะมีคลองไส้ไก่ไปหาต้นมะนาวอีกนะทุกคนเพราะว่าเวลาที่เบลซักผ้าหรือว่าเบลอาบน้ำน้ำมันก็จะไหลลงไปหาอ่าต้นมะนาวหรือต้นกล้วยมันก็สิเจริญเติบโตได้ดีมากๆเฮาก็จะบ่ให้น้ำเฮาที่ใช้แล้วเนี่ยมันหายไปไหนเลยก็จะบ่ได้ซึมเข้าใต้พื้นดินก็จะไหลมาหาต้นไม้อันที่เบลทำไว้นะคะทุกคนค่ะช่วงเช้าๆพี่เตยก็ไปตลาดแล้วก็ไปส่งลูกๆหลานๆมาเรียบร้อยนะคะก็มาเก็บหมากละมุดนะคะทุกคนแกเอาต้นหอมมาฝากเบลว่าจะให้เบลปลูกเป็นต้นหอมที่มาจากบ้านป้าตุ่นขอบคุณป้าตุ่นมากๆเลยนะคะพี่เตยเอามาฝากเบลด้วยเนาะเบลก็จะเอามาปลูกตรงนี้เป็นต้นหอมที่แบบได้กินทั้งปีทั้งชาติเลยนะทุกคนมันบ่ตายนะคะทุกคนยิ่งเด็ดมันยิ่งโตเนาะจะฤดูไหนมันก็อยู่อย่างนั้นแหละเบลก็จะเอามาปลูกใส่ตรงนี้แล้วพี่เตยแกก็มาดูต้นละมุดเอาเบิ้งไปเบิ้งมาเอามันสุกแล้วเอาเอามันได้แล้วก็เก็บเลยบัดที่นี่เบลก็จะเก็บไปส่งให้พี่พี เอฟ ซี ที่สั่งจองกันเข้ามานะทุกคนแต่ว่าอันเป็นละมุดที่มันเป็นพันธุ์กลมๆใหญ่ๆเป็นเขาเรียกว่าละมุดสาลี่นะทุกคนมันจะมีสองพันเป็นอ่าแบบเหลี่ยมๆก็มีมันจะเป็นแบบเหมือนอ่าที่แบบว่าหัวมันแหลมๆนะทุกคนนะนั่นแหละมันก็จะมีอีกพันหนึ่งเป็นละมุดพันพันพันที่เราเห็นปกติแล้วก็จะมีพันธุ์ใหม่ที่เขาทำขึ้นมาเป็นกลมๆเป็นละมุดสาลี่ที่เขาปลูกอยู่นู่นอยู่บนภูเขานู่นอยู่ทางในเขาเรียกบ้านเบลเขาเรียกในดงในป่า ลึกๆนู่นนะทุกคนเขาจะมีพื้นที่ของเขาแหละเขาก็ปลูกเนาะชาวบ้านแถวนี้แหละ ทีเนี้ยเขาก็เอามาขายให้พี่เตยเบลก็เลยไปสั่งเขาด้วยเขายังไม่ได้เอามาให้อยู่ค่ะเบลก็เลยจะเอาเนี้ยไปส่งให้พี่พี เอฟ ซี ก่อนต้นนี้ก็เป็นของพี่เตยที่ปลูกไว้ตั้งตั้งแต่คุณยายเบลอยู่ตั้งแต่ร้านเบลเล็กๆเป็นสิบกว่าปีแล้วแหละทุกคนค่ะก็ไม่มีใครมาดูแลเนาะพอพอเบลเข้ามาอยู่ใช่ไหมเบลก็ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ขี้วัวเนี่ยลุงเบลมาขี้วัวเครื่องสอบเอาเทใส่ต้นมะละมุดเบิดเลยทุกคนค่ะ <laughs> แล้วทีเนี้ยต้นละมุดหวานหน่วยหน่วยหวานคักหวานแน่พี่เตยแบบเจอที่มันลูกที่มันสุกอยู่บนต้นนะทุกคนหวานแห้งอร่อยมากเลยหวานแบบฉ่ำมากเลยละมุดต้นเนี่ยโลดโลดคักเอาไปเอามาเย่ข่อยเป็นลิงเป็นคางทุกคนค่ะพุ่นน่ะเปลี่ยนขึ้นไปจะแม่นบ่ย้านแต่ขวางตกเบิ่งดูเบลเดินไปเอาขี้วัวแป๊บเดียวทุกคนค่ะหันกลับมาอีกทีนึงเย่ข่อยอยู่เทิงกำแพงแล้วเบ้ยแซ่บคักคือหยังนี่เด้ตอนที่ย่ายังเป็นวัยรุ่นหรือเป็นอ่าที่ว่าเราเป็นเด็กด้วยกันนะทุกคนเบ้ยเย่ข่อยนะหัวโจก <laughs> พาน้องเล่นนะคะ แต่ใดๆคือเดินไปเดินมาทุกคนค่ะโอ้ยนางพากเสียงไปทำไมท่าเดินเบลเหมือนคนท้องอย่างนี้นะ <laughs> เดินไปเดินมาเอ๊ะบ่แม่นกูท้องท้องทิพย์อีกแล้วติสัว <laughs> ท่ายางโอ้ยเนาะว่าจะไปประกวดนางงามนำเขานะว่ากำลังลดหุ่นอย่างดีเด้เห็นท่าเดินตัวเองแล้วบ่คือสิบ่ได้ดอกเขาก็สิไล่ลงเวทีล่ะจ้ะ <laughs>
จกมีหยังเป็นขอขอมาให้ยายขอจักบาทดู โอ้ยเป็นขอแม่มึง
เอาเรียกเกี่ยวมาติล่ะ
มึงสิไปเกี่ยวจั่งใด
อย่าให้หนูดันให้ปะ
เออดันมาแม่ก็ได้
หาสิเด้ เออ หนูเอา
เด้อ เปล่าเด้อ
หมดมันลุ่มหนูแล้ว อันว่าเป็นหมากไม่ก็ไม่จองโลดเนาะ อ้ายหมด
เออปล่อยเลย แต่ว่าสุกไว้เนี่ยมันดีดวะ สุกไว้สุกไว้ มันสิพาเอียนี่ละดีด
ดีดดีดไปมาสักที
บ่คือวันไหนเด้อ บ่คุ้มเด้อ
นี่ก็กัดกูจนว่าอันหัวสั่นโดดๆเนาะปอบยอกมึง
โอ้มันตับ
บ่บ่ มีเสียง
โอ้โห
เดี๋ยวข้อเอา
หลายรถเลย
คุณได้หน่วยหนึ่งอยู่หม้องเสียม มันก็ไง เอาแต่หากมันตีออก
เออเดี๋ยวหักมันเหมือนกัน เอ้า มันก็เลย โอ้มันอยากให้กิน อยากให้
มันเป็นจั่งใด
กอดลงมา
กินโลดเมื่อหนูบายขี้งัว
หวานเจี๊ยบเลยมึง
มันสุกเลยบ่
อืม อืม
บ่มือดำกินโลด
เขาแค่เขาไม่เหรอคุณ
ฮะ
เขาว่าเขา
แค่เขาเฮ็ดหยัง
แต่เขาบ้านเขาจะง่ายนะ
อืม ยายวันก็มาดีดี ที่แรกหนูว่ามันผู้บ่าวทางใดมาจีบเฮียนยายหนูบ่หนูว่า <laughs> บ่ได้แท้ ผู้บ่าวเงินผ่อนนี่บ่ะ
มา เนาะ
อืม มีฮอดการว่ามาเอาเงินไปไว้หม้องอื่นดูเงินนี่มันบ่แม่น มีฮอดการว่าจั่งซี้ ยายเผย อืม มันเหนื่อยเนาะ
โอ้ยเด้บ่ได้สองสามหน่วยหั่ง
สูงหลายปัดมา
กับหน่วยปลายดอแดก็แม่นเนี่ย งามเบิ่งเอางามบ่พอลูก เดี๋ยวแม่ไปเปิดร้านก็เด้ออยู่นี่บอก
ยามมีแนวกินก็บ่ได้ใช้
มันเป็นดอกโลด
บัดยามบ่อยาก
มันเป็นดอกโลดมันสิได้โลน
ขึ้นนำหมู่นี้
เออมันขึ้นน้ำนี่
อันพักเอาไปเอาเนี่ย
เนี่ยน้ำมันนี่กับปลูกใส่ไปโลดโอ้ข้าวโพดน่ะ มันเหน็บใส่โลด
วันนี้ก็ปลูกพงปลูกผักอะไรเรียบร้อยนะคะ เก็บลูกละมงละมุดเอาไปชั่งได้ประมาณห้ากิโลทุกคนค่ะ เบลก็เอาแบ่งให้พี่ๆ เอฟ ซี สองคนเนาะ เพราะว่าพี่เขาสั่งมาหลายโล มากๆ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ ทุกคนค่ะก็จะมีละมุดพันธุ์สาลี่ที่เขาจะเอามาจากในป่านั่นแหละทุกคนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเบลทักไปหาเด้อไม่ต้องเสียใจนะคะ เอาได้ทุกคนแน่นอนเบลก็แพ็คคงแพ็คของเพื่อจะไปส่งลูกค้าแล้วก็ไปรับเด็กๆที่โรงเรียน วันนี้ไปรับพี่อดินก่อน แล้วก็มารับน้องอนาที่โรงเรียน วันศุกร์น้องอนาก็จะได้ผ้าปูที่นอนมาด้วยเพื่อที่จะเอาไปซักนะคะ
วันที่ยี่สิบโนปิด
อากาศก็เปียก
อันน้ำไม่ได้
เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว
ไปขึ้นรถ อันนั้นไม่มีลูก เดี๋ยวเราไปส่งของก่อน เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ
เนี่ยดินยังไม่ปิดเหรอโรงเรียนอ่ะ ปิดวันไหนครับ
พี่ดินปิดโรงเรียนวันไหน
ยี่สิบครับ
ยี่สิบครับ
แนวเอกชนเนาะปิดแปดเต็มเดือน
จ้าอะไรอะลูก เอามาให้แม่แล้ว เอาหมุนหมุนให้ดูหน่อย หมุนอีกหมุนอีก หมุนอีก
วันนี้กลับมาถึงบ้านเราก็จัดการลูกอาบนงอาบน้ำทำกับคงกับข้าวให้ลูกไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เด็กๆก็ enjoy เล่นอยู่ในบ้านกันไปเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเบลก็จะได้ขายของนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ